สวัสดีค่ะ คอตั้งสูงตามแบบเลยนะคะ ทำแต่คอนะคะ จากข้างคอ ตัวนี้จะทำแบบคนผอมนะคะ ชิด สองเซน ถ้าไม่ชอบชิดขนาดนี้นะคะ สามเซน สามเซนครึ่ง สี่เซนได้นะคะ จากปุ่มคอลง สองเซน ถ้าไม่ชอบชิดนะคะ ก็สามเซน สามเซนครึ่ง สี่เซน ได้เลยนะคะ ตีตรงๆมาค่ะ ตีขนานมากับเส้นไหล่ค่ะ จากมุมขึ้นประมาณสองเซน คอหลังตีเป็นฉากไปเลยค่ะ เข้ามาสองเซนนะคะ ลงหนึ่งเซน คอหลัง ตั้งสายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้นะคะ วัด ตัวนี้จะได้ประมาณ เก้าเซน วัดมาค่ะ เก้าเซน เท่ากับคอหลัง ทำโอบคอนะคะ หนึ่งเซน วัดมาใหม่ค่ะ เก้าเซน ตั้งเป็นมุมฉาก ห้าเซน ห้าเซน ทำคอตั้งอยู่ที่ห้าเซนนะคะ เดี๋ยวเวลาแยกแล้วก็แต่งอีกทีค่ะ ขีดแยกนะคะ สามช่อง กะ ไม่ให้เลยเส้นไหล ได้แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ อันนี้คือเส้นกลางหน้านะคะ ตามแบบเขาจะเส้นกลางหน้าแล้วก็วัดเข้ามาหนึ่งนิ้วเป็นต่อเล่นผ้า แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาเป็นเม็ดกระดุมก็วัดออกไปค่ะ เส้นครึ่งแล้วอันนี้ก็เส้นขึ้นขึ้นมาได้เลยนะคะ ได้แล้วเราก็แยกค่ะ สามช่องนะคะ แยกช่องละหนึ่งเซนเท่ากัน หนึ่งเซนค่ะ ตรงนี้ก็หนึ่งเซนนะคะ เท่ากัน หนึ่งเซนนะคะ เท่ากันสามช่อง ได้แล้วเราก็แต่งนะคะจะเป็นมุมหัก แต่งให้เขากลมกลืนกันค่ะ ข้างบนเราก็แต่งให้เขากลมกลืน หรือจะวัดก็ได้นะคะ สองนิ้ว ได้แล้วก็ขึ้นคอดู ขึ้นคอเสร็จนะคะ ก็ไปขึ้นหุ่นดูอีกทีหนึ่ง ว่าได้ตามที่ต้องการหรือยัง ก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ